รถมาอีกแล้วครับ
โอ้เละเลย
โอ้คันนี้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยไหม ผมยังอยู่ที่อู่อนันต์2539นะครับ
พี่เขาถอยหลังเลย
อู่นี้รถมาเยอะนะ อู่เครือประกันไง มันก็เลยรถมา ตลอดนะครับ เอาขยับรถออกหน่อย
ไม่ เอาอันเนี้ยไปติดเลยเอามอเตอร์ไซค์อ่ะ ฮะมอเตอร์ไซค์ไปไหน เอารถ
ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วกันนี่ น่าจะชนหน้าด้วยแล้วมีรถมาชนหลังอีก ประมาณว่าเบรก ปุ๊บข้างหลังก็ตูมอีก หลบก่อน นี่ช่างตองจะขายแม็กให้ครับ นี่
เหมือนของเราใหญ่กว่าเลย ทำไมเหมือนล้อนินใหญ่กว่า
ไม่ใหญ่หรอก ของอะไรเวลอ่ะ
อย่าลดให้อีกหรอ
ฮะ
ไอ้ขี้เกียจเก็บไว้มั้ง
ไหนเอาไปเทียบดูสิ
ขี้เกียจเก็บไว้เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้
มันจะสวยไหม เฮ้ย
เห็นไหมเนี่ย
ได้อยู่ดิสวยดิ
เอา
เออสวยอยู่ดิ เปลี่ยนไหม ฮะ
เข้าไหม
อะไรนะ
เข้าไหม
เข้าไหม
15ไหมดูสิไอ
15 15เสีย15เป๊ะเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่ครับ เนี่ย
เขา turn ไหมตี turn ไหม
ฮะ
มัน
แม็กขายได้ไหมแม็กเก่าอ่ะแม็กเก่าอ่ะ
ของนินมันถลอก
พี่ของพี่ไม่ต้องขาย
เก็บไว้
ไม่ต้องขายเก็บไว้
เก็บไว้เนาะ
แพงนะขายแพงนะนี่
เออ
เอาไม่เก่า
ของแท้เนาะ
ของแท้นะนี่แล้วของแท้มากับรถนี่
เอาแล้วถ้าผมไม่ใส่มันจะเอาแม็กไป ยังไงเก็บไว้ยังไง
ก็นี่ไงหลังรถ
หลังรถมันได้เหรอ
พี่ก็เอาขึ้นหลังรถไปสิผม
ข้างใน
ไม่เอามาได้เลย
ข้างในนี้ก็ได้เคลียร์ของขยับออก
นี่ของผมเนี่ยเอามาได้เลยนี่วงอ่ะวางนี่
รถเก๋งมันจะวางได้ไหม
ได้
ดูรถดูก่อน
โอ้
ของมันเยอะ
ของที่เยอะ
ไม่
ใจก็อยากได้นะเนี่ยแต่ว่าเราจะเอาแม็กกลับยังไง
ไม่ก็เอาอันเก่าไว้หลังรถพี่ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมาเอารถพี่อยู่แล้ว
เอาไว้หลังรถนะ
เออฝากพี่อ้ำไว้ก่อนไว้หลังกระบะ
นี่จะเปลี่ยนไปนี้เลยเหรอ
ฮะ
เปลี่ยนไปนี้เลยไหม
เปลี่ยนที่ไหน
จะไปเปลี่ยนวันนี้เลยไหม
ฮะ
ที่ไหน
นี่ร้านข้างหลังนี่ใกล้ๆเอง
ร้าน อ๋อ
600 ค่าเปลี่ยนอ่ะ
เท่าไหร่ล่ะเท่าไหร่
3,500พี่
3,000ไป ได้ไหม
กันเอง
3,000 ไป
ก็บอกว่าอุ้ย
เอาขอเพิ่มอีก300ได้ไหม
อู้ยไม่เอา
ค่าเหล้า
อุ้ย3,000ไป
อันนี้หาเงินซื้อเรา
ไป
ใช่200 200ไป 200
โอ้ 3,000ไป
200ก็ไม่ให้อีก
มันไม่ให้
โอ้
3,000ไปอ่ะ
เอา 3,000ก็3,000
เอาเลย เออ
3,000ขาดตัวเลยนะ
ไปเปลี่ยน
ค่าเปลี่ยน
ไป
ค่าเปลี่ยนอีก600นะพี่
ก็อันแหละที่ลดให้หนูหนูเองค่าเปลี่ยน
อ๋อครับ
3,000
พี่จะไปเปลี่ยนไปนี้เลยไหม
พาไปเปลี่ยนด้วย3,000ไป
เปลี่ยนแป๊บเดียว
ไป
เอาขึ้นเลยพี่เดี๋ยวผมลงมาอีก2 โมง
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นยังไงล่ะขึ้นตรงไหน
พี่จะต้องพาหนูไป
นี่พี่เอาเข้าไปในรถได้ไหม4 โมง
3,000
โอ้โห ได้พี่ไม่ต้องได้ข้างหลัง2ข้างหน้า2
ยังไงพี่น้อง3,000
โอ้พี่
ถ้าซื้อ เอาถ้าซื้อของใหม่เท่าไหร่ถามหน่อย
12,000พี่
ฮะ
12,000
4 วง 12,000
ใช่ผมไปซื้อมา12,000นี่
โฟละสี่
จริงเหรอ
ผมไปซื้อมานี่
ผมซื้อ3,000นะ
พี่ผมขายพี่3,500พี่ต่อผมอีก3,000 อีก
โอ้ ขายของซื้อของมันก็ต้องต่อรองนี้แหละเอาขึ้นรถ
โดยเนาะวันนี้เนาะ ขาดทุนไม่นี่ขาดทุนไม่นี่
เอาก็อยากขายเนาะ
แม่ขาดทุนดี3,000แม่ขายแม่ โอ้
<laughs>
เสียพุทธแม่
เนี่ยพี่เนี่ย
อยู่ดีก็มาขายของให้ไล่ให้เปลี่ยนล้อเฉยช่างเนี่ย
เอาพี่สวยนะ
แต่สวยดีนะ
เข้าเลยอ่ะ
มาดูรถกลายเป็นลูกค้าเฉย
ไปเอามาอีก4ไปอีก2
ผมเล็งแล้วเมื่อกี้ขายน้องยุทธเสียวุฒิหรือเปล่านะพี่อำบอกว่า ขายได้ขายเลยแกบอก
เหรอ
ผมเลยเห็นเสียมาเห็นรถแฟนเสียพอดีเลยผมก็เลยบอกเสีย
เอาลองดูลองเปลี่ยนดูทรงมันจะได้ไหม
ติดต่อให้เลยไง มันได้เสีย
มาแล้วครับ
เนี่ยใหม่กิ๊บเลยเสีย
เอาแม็กดุ้งมาขายพี่หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ดุ้งไม่ดุ้ง
ดุ้งไหมเนี่ย ไม่ดุ้งใช่ไหม
ไม่ดุ้งไม่มีแผลเลยพี่
ไม่มีแผลใช่ไหม
ไม่มีกระทบกระเทือนเลยพี่ดูเลย
เวล
เวลแท้ด้วยนะ
ไปพาพี่เปลี่ยนหน่อยไป
ไปได้ ถ้าแกเปิดร้านนะ
เอาโทรไปถามนี่
ไม่ต้องเปิดเพราะว่าวันอาทิตย์แกเปิดอยู่
เหรอ
ครับ
ร้านไหน
นี่ข้างหลังเราใกล้ๆพี่
แต่ร้านนั้นก็เปิดร้านที่
เสียเงินอีก
เดี๋ยวผมขับรถผมไปนะ
ตะให้ขับนำไปเลย
โอ้ยแต่ได้ไปดูแบบ
พี่ ขับตามสูตรนะ ขับเข้าข้างในเลย
อยู่ดีหาเรื่องเสียเงินให้เฉยเลยดูช่าง โอ้ ไปเดี๋ยว ไปที่ร้านกันดูทรงที่มันออกมาสวยไหม
มันเป็นการเสียเวลา
เดี๋ยวผมจะนั่งกับยาริสนะ ไม่เคยนั่งยาริสเลย อ่ะนั่งกับช่างหน่อย ช่างตองเหรอ
ครับช่างตองครับ
วันนี้ที่เมียใช่ไหมนี่ ใช่ไหม
<laughs> ครับ
รุ่นนี้ใช้ดีไหม ฮะ
อะไร
รุ่นนี้ใช้ดีไหมอุ้ยโดนเสาไหม
รุ่นนี้ใช้ดีพี่
เหรอ
ขี่ผมนี่ผมขี่ถึงสกลแล้วนะ800 โลนะนี่
ประหยัดไหม
ไปมาแล้ว
ประหยัดไหม
ประหยัดครับ
ประมาณกี่โลลิตร
ผมเติมน้ำมันไป 3,000 พี่
3,000 ไปกลับ
ครับไปกลับ
สกล
ครับ โอ้เสียก็ใจถึงเนาะ เปลี่ยนเลยนะ ปุ๊บปั๊บเลยนะ ผมนึกว่าจะไปเปลี่ยนที่บ้าน
เปลี่ยนเลย
โอ้
โอ้ยนั่งรถโหลดโดดดงดงเลยเว้ย
รถผมมันโหลดสปริงผมไปตัดสปริงมาครับ
โดดดงดงเลย
ครับผมไปตัดสปริง
ทำไมถึงโหลดอ่ะมันก็ต่ำอยู่แล้วอ่ะ หรือว่ามันยังไม่เท่
ซิ่งซิ่ง
ซิ่งซิ่ง
เท่
ท่อก็ทำมาใช่ไหม
ครับ
วิ่งเร็วไหมคันนี้เครื่องเดิมบ่
ก็พอเครื่องเดิมครับพอได้อยู่120
120
แต่ไม่ ผมไม่กล้าถึง104นะ120ผมก็โอเคแล้ว
120ก็พอแล้ว
ครับโอ้120ก็เร็วนะ
ภายในมันอย่างนี้ เนี่ยอย่างนี้เอง
ครับอย่างนี้มาเลยครับแต่ผมซื้ออันนี้มาใส่เฉยแต่ก่อนมันเป็นจอธรรมดา
อ๋อ
แต่ก่อน
ภายในก็ไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่นะรุ่นนี้เนาะดู
แต่ก่อนไม่มีเครื่องเสียงนะผมถอดออก
ซื้อมือสองหรือมือหนึ่งเนี่ย
มือสองครับมือสอง
ซื้อมาเท่าไหร่
ผมซื้อมา400,000 480,000ครับ
อ๋อ ตอนนี้ยังซื้อสดหรือว่าผ่อนตอนนี้
ผมนี่หรอ
ครับ
ผ่อนเอาครับ
อ๋อผ่อนอยู่ เดือนเท่าไหร่
เดือนละ7,000ครับ
7,000
ครับ
ถึงแล้ว
ต้องเปิด
เปิดได้ละ นี่ ไปรัดคิวเลยไป ตอนนี้เราเดินทางมาถึงร้านยางแล้วอู้ยาที่ตัวนี้มันก็สวยดิเหรอ นี่ สวยอยู่นะ
พี่รถ
ฮะ
เขาเอาตะปูออกด้วย
เออ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางเพราะว่า ทรงมันน่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวให้เขาเอาตะปูออกด้วยไปโดนตะปูมาไหน พอดีแหละจะแวะร้านยางอยู่พอดี
เป็นล้อสีแดงนะ
ไหน
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอา
ไม่ใช่มันมิดเข้าไปแล้วบอก มันแลบออกมาอย่างนี้เลย
เอา เจอไหม
ไม่
เอาแล้วทำไมยางมันไม่รั่วล่ะ นินตาอันนี้หรือเปล่า
ดูแล้วมันดึงไม่ออกหรือว่ามันเข้าอยู่ในซี่
เนี่ยเอายางนี้ใส่
เปลี่ยนแม็กเฉยๆลุง
แม็กครับ
ครับ
เปิดได้ไหม
ได้
เปิดได้เปิดเลย
เนี่ยแม็กของผมมันเนี่ย ก่อนนะพี่
ฮับมันหักขาดกี่อัน ฮับ
สองอัน
ขาดหรือเปล่าวะ
ของผมน่ะสองอันเหลือแต่อันข้างหลังข้างหน้าใส่แล้วลุง
3,000
ข้างหน้าลุงใส่ไปแล้วใส่ไปให้สองอัน
เอ๊แต่มันจะทนไหมเนาะนี่ มันสู้แม็กแท้ติดรถมันไม่ได้หรอกดูไปแล้ว เปิดร้านแบบนี้ก็ รายได้ดีนะครับเพราะว่ารถต้องใช้ยาง ปะยาง นี่เดี๋ยวมาดูไอ้นี่
เป็นตะกร้า
มันคือ ฮับ
นั่นแหละ
นี่เหรอ แต่รถออกจากศูนย์ไม่มีนะ
ไม่มีติดรถที่มีนี่หรอก
อ๋อ
ไอเปลี่ยนล้อต้องใส่
ฮับ กันอะไรครับ ลุง
กันสั่น
กันสั่น อ๋อนี่ เดี๋ยวจะใส่ไปด้วยนะเอา
ใส่เลยพี่ปลอดภัยกว่า
นี่ ฮับกันสั่น เดี๋ยวลองใส่ดูครับ
ผมมีรายการเองเลยทำไม่เป็นเลย ตึ๊บๆเลยเหรอผม
ดูลูกค้ามาอีกแล้วนั่น เดี๋ยวลูกค้ารีบเดี๋ยวปะยาให้ลูกค้าก่อน ให้แก รัดคิวให้ เดี๋ยวเรา รออีกแป๊บหนึ่ง ช่างบอกแม็กนี้ได้ฟรีมาขายผม 3,000 ดู
เชื่อลุงเขา
ขายแม็กกินเหล้าเหรอ ฮะ
ไม่ใช่
ช่างต๋อง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
เอาไปไหนหน้าไหนหลังอะลืมแล้ว
อ้าว ตอนนี้บ่ายแล้วนะครับไปแล้วลูกพี่
8 นิ้วหมดเปล่าวะ
แม็กมันหน้าเท่าไหร่ช่างหน้าเท่าไหร่หน้า7หรือหน้า8เนี่ย
ลง ดูดิ ให้เจ้าของแม็กดูก็ไม่ดูดูไม่เป็นเลย
ดูไม่เป็นเลยลุง
เจ้าของแม็กก็จะเอาตังค์อย่างเดียวเลยเนี่ยดูดิ
มาเนาะ8 ร้านมา8
7
7เหรอ หน้าเท่ากันไหม7เหรอ
เข้ากัน
อ๋อหน้า7
อันนี้8 นิ้วครึ่งก็ไม่รู้วงนี้ ใส่ก่อนด้วย
ไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนอยู่ร้านเนาะ จีจี้ล้อซิ่งเงี้ยผมเปลี่ยน
ปกติซื้อมือหนึ่งเท่าไหร่
เป็นหมื่นนะผมว่า
ต่อวง
หมื่นหน่อยๆ
หมื่นหน่อยๆนะ 12,000นะนี่ผมซื้อมา 12,000นะพี่
หมื่นหน่อยๆก็วงละ 2,000 กว่าบาทใช่ไหม
โอ้ <laughs> ขาดทุนเลยพี่ ที่ว่ากันไว้นั่นแหละ
ถ้าซื้อมือหนึ่งก็ 2,000 วงละ 2,000 กว่า ใช่ไหม
ถ้าซื้อจริงๆนะ สี่วงก็หมื่น
แต่นี่ก็ผมซื้อ 3,000 ก็ตกวงละ750ช่างว่าแพงไหม750เนี่ย
แพงแพงแพง
แพงเหรอ เห็นไหมช่างว่าแพงอ่ะ
แพง
<laughs>
ลุงก็ ขาดตัวเลย
เออผมก็ไม่รู้ว่าจ้อยนะคะโอ้ มาดูครับต้องถ่วงรอนะครับนี่
สี่วง
สี่
2,500ไม่นั่นได้ไงทำ แพงกว่าซื้อล้ออีก
ใช่ไหม <laughs> สวงล้อ
แพงกว่าซื้อล้ออีก ค่าใส่แพง
นี่สวงร้านยาง ปะยาง24 ชั่วโมงโอ้ปะนานมากเลย เติมลมยางก็หน้าจะเติม33นะครับ หลังจะเติม32โอ้โหจ่อยนะคะ อ๋อนี่เดี๋ยวเราจะใส่ฮับนะครับนี่
ตี อันนี้ของผมดอก
ติตีสองอัน200ก็เอาสองอัน ไม่ต้องแหละสองอันเลย
ครับ <laughs>
อันละร้อยเหรอพี่
สองอันมันต้องบวกมูลค่า
เนี่ย อันนี้มันคืออลูมิเนียมเหรอ
ใช่พี่
ฮะ
เออ
การใส่ดีนะพี่ใส่ดีนะ
ใส่แล้วดี
ใช่
ถ้ามันดีทำไมศูนย์ไม่ใส่มาให้อะ
สะบัดด้วยตกหลุมน่ะ
ศูนย์มันจะต้องอะไรศูนย์แม็กมันธรรมดา
ศูนย์ไม่รู้เรื่องกับเราหรอก
อ๋อ
แม็ก
เอาเหรอ
ศูนย์น่ะ
มันเป๊ะแม็กมันตรงรุ่น
เราเขาไม่ได้ขี่กับเราเนาะ
อ๋อเอออ๋อแม็กมันตรงรุ่นมาแล้ว
เออ
แต่ว่าอันนี้แม็กมัน
ไม่ตรงรุ่น
ไม่ตรงรุ่นแล้วมันก็ต้องใส่อันนี้
ใช่
เข้าใจป่ะ
ใส่กันสะบัด
ใช่ไหม
เออ คนขายแม็กก็ไม่บอกเลย
เออดูนี่ต้องมาเสียเงินเพิ่มอีก
ร้อยเดียวเองโอ้ย
เสียเงินแม็ก เสียเงินค่าแม็กไม่พอต้องมาเสียค่าฮับอีก
อันละ 100
ดูดิ
อันละร้อยเองโอ้ย
โอ้นี่ถ้าไม่ติดติ๊กเกอร์รถผมไอ้ติ๊กเกอร์ผมนะผมไม่ซื้อหรอก
ระดับ เสีย <laughs> ระดับเสียแล้วจะ
<laughs>
โอ้แค่ร้อยเดียว
โอ้โหดูครับว่ามันเสียตังค์อะดูดิ ได้ไหม เออได้ละ
เป๊ะเลยอ่ะ เพราะมันรุ่นของมันซิตี้เนาะเขาหน้าซิตี้เนาะ
ใช่ โอ้มันเปลี่ยนแม็กมันต้องใส่นี่ ฮับด้วยนะครับ
เป๊ะเป๊ะพี่
นี่
สวย
อ๋อ
ไม่เอาออกก็ใส่ไม่ได้
ใช่ไหม
ได้ล้อมันจะหลุด
ถ้าเราใส่ล้อเดิมต้องเอาไอ้ตัวนั้นออกใช่ไหม
ใช่
ได้พี่
ไม่งั้นน็อตมันเกลียวมันจะเหลือน้อย
ไม่ต้อง
เอออ๋อ
วิ่งอันตราย
อืม
เลย
เอา
ขึ้นเลย
สำหรับใครที่เปลี่ยนแม็กต้องใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับแต่ล้อหลังผมไม่ใส่หรอกเพราะว่าล้อหลังมัน
สาช่าง
ใส่ใส่ดู
ไม่ได้สะบัดเท่าไหร่ไม่ได้สั่น
ใส่ดูดีมันจะมีคอนนะผมว่า
ฮะ
เวลาขี่เวลาเราขึ้นไม่ได้อะ จะกึกกักกึกกักกึกกักอย่างนี้
ไม่คือแต่เวลาวิ่งผมรู้เลย
ใช่
เออเดี๋ยวรอดูทรงมันจะสวยไหม
แรงเราขึ้น ไม่เปลี่ยน เจอแล้วซิ่ง
นะ
ปึ๊บ
ไม่ลดด้วยนะเว้ย
เหลืออีกฝั่งหนึ่งครับ
ไม่ลดด้วยนะ แกยัง
อ่ะโอ้เสร็จแล้วฝั่งนี้เอาป๋า ฝั่งโน้นไม่ต้อง เอาอย่างนี้แหละ เอาอย่างนี้แหละป๋า <laughs> มันจะได้แปลกดี
ทำให้จริงเลย
เออ
นะ
อ๋อเสร็จแล้วอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปล้างรถก่อน คอนเทนต์ครับคอนเทนต์ นี้ประมาณ 4,000 ครับรวม ค่าใส่ค่าเปลี่ยนนะครับ
ถ้าใส่ค่าส่ง3,500
เออแพงกว่าล้อแม็กอีก
แพงกว่าดิ
โอ
ร้าน้ไทยดูร้าน
เออ
ก่อน ไม่ใช่ร้านธรรมดา
ค่าเปลี่ยนยางสับยางแพงกว่าล้อแม็กอีก
ดูชื่อร้านซะก่อน
เออช่างมันดังได้ยินเสียงเงียดเงียดเงียดเวลาเบรกอะ คาลิเปอร์หลวมไหม
เบรก
ฮะ
เขาเจียให้พี่น่ะ
ไม่ได้เจีย
โอ้ยแสดงว่าไม่ได้เจียจานนี่แต่เขียน
ไม่ได้เจีย
เจียที่ไหนล่ะ
บิลมาว่าเจียจานอ่ะ
เจีย
ไม่ใช่ขอบนี่มันยังตั้งคมอยู่เลยนี่
หายไปแล้ว
เออ
นี่เหมือนเดิมอยู่
ไม่เจียที่ไหน
ไม่ได้เจียนะนี่
เขาโกหกนะ
นะ
ใช่ป่ะน่ะเมื่อกี้
อ้าว
อันอยู่ข้างบนใช่ไหม
ตีไปเลย ฮับ
ก็เบอร์มันบอกอยู่นะ
แต่แม็กตัวนี้แม็ก ใช้ไปนานๆมันถ้าไม่รักษาเกลือมันจะขึ้นนะ ต้องรักษาดีๆมากเลยนะ ต้องพยายามรักษาดีๆไม่งั้นเกลือมันขึ้นผมเคยใช้อยู่นะ ตอนสมัยเล่นรถกระบะนะครับ
มันดีตรงที่ไม่ยื่นไง
เรียบร้อย เออพอดี เออดูได้อยู่ ทำยังไงหมามันถึงจะไม่เยี่ยวใส่ล้อวะ ฮะช่าง ทำยังไงหมามันถึงจะไม่เยี่ยวใส่ล้อ
ปิดดิ
เพราะว่ามันถ้ามันเยี่ยวใส่เกลือขึ้นเลยเนี่ย
ปิดดิ
ฮะ
พี่ขับเสร็จพี่ก็ถอดล้อออกเลย
ถอดล้อออก
ถอดล้อออกเก็บไปเป็นอะไรใส่ไป
เก็บไว้ เออเฮ้ย ความคิดดีนะ <laughs> เออเนาะหาอะไรมาปิดโอ้ยเนาะ
แผ่นกระดาน แผ่นกระดานน่ะ
แผ่นกระดานวะ เออเว้ย หาแผ่นกระดานมาปิดไว้นะครับเพราะว่าถ้าหมาเยี่ยวใส่มันเกลือมันจะขึ้นครับ อ้าวสวยอยู่ ได้อยู่ โอ้ช่างเอาซะแน่นเลยพอแล้วช่าง มันแน่นเกินแล้ว เอา เออเอา เออเอา รัดแล้วรัดอีกกี่บาทครับ
ถึงวันนั้นเวลามันหลุดมานะ
เอาล้อขึ้นรถก่อนใส่ได้ไหมสี่วงข้างหลังได้ไหม อันนี้เก็บไว้นะครับเราไม่ขายครับ สี่วงน่าจะได้อยู่มั้ง
อะไรนะ32กับ
เช็คลมยางอีกรอบนะครับข้างหน้าจะเติม33ข้างหลังจะ32ครับ เพราะว่าข้างหน้ามันจะหนักกว่าข้างหลัง แต่ตอนนี้ข้างหลังเริ่มหนักแล้วครับแม็ก อ๋อโอเคประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ นะครับ